สวัสดีครับ อี พี หกสิบ คนแก่ในยุคปัจจุบันน่าจะสนใจสิ่งใหม่ๆด้านโซเชียลมีเดีย เพื่อให้ติดต่อลูกหลาน เอ ไอ โซเชียลมีเดียเพื่อนใหม่สูงวัยแต่ต้องไม่ตกเป็นเหยื่อ เพราะทุกวันนี้คนส่วนใหญ่ชอบใช้โซเชียลมีเดีย คนสูงอายุหรือคนแก่ ควรฝึกใช้ ไลน์ Facebook หรือ ไอ จี หรือสิ่งต่างๆที่มาใหม่ซินแสก็จะเป็นคนแก่ในอนาคต จึงเริ่มคิดเริ่มเตรียมตัวในเรื่องสุขภาพเพื่อช่วยดูแลตนเองได้และบริหารจิตใจให้สดชื่นและมีความสุข แก่มีเงินมีถึงมีคุณค่าแน่จริงหรือ บางคนคิดว่าความแก่นั้นไกลตัวมากแต่ซินแสกลับมองว่าในอนาคตความแก่ต้องมาเยือนแน่จึงต้องเตรียมตัวใน ชีวิต ให้มีชีวิตตอนแก่แบบที่ตัวเองต้องการ ซินแสการเงินเพียงแต่อยากแบ่งปันความคิดว่า จะเตรียมความพร้อมและใช้ชีวิตตอนแก่อย่างไร โซเชียลมีเดียคือเพื่อน ใหม่สูงวัย แต่ต้องไม่ตกเป็นเหยื่อจริงๆครับ เพราะว่าผมก็มีอาม่าที่ผมดูแลอยู่ในเรื่องการใช้โทรศัพท์มือถือแต่ของผมนะครับในความเห็นส่วนตัวผมดูถึง ความคิดหรือการใช้ชีวิตของอาม่าเนี่ยไม่ควรที่จะใช้โซเชียลมีเดีย เพราะว่าอาจจะตกเป็นเหยื่อ ของมิจฉาชีพได้เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมุ่งเป้าผู้สูงอายุโดยเฉพาะ เพราะว่าเขาเข้าใจว่า เทคโนโลยีค่อนข้างน้อยและปัจจุบันใช้โซเชียลมีเดียหรือว่าใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนในการทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ยต้องระวัง นั้น จะมาทำเกี่ยวกับเทคโนโลยีค่อนข้างเข้าใจหรือเปล่า เพราะนั้นเนี่ยเราต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต ของผู้สูงวัยในเรื่อง เอ ไอ ต่อจากนี้ และก็มันมีประโยชน์ตรงที่ว่าใช้แอปพลิเคชันหรืออุปกรณ์ในการติดตามดูสุขภาพหรือแม้กระทั่งการติดต่อไม่ว่าจะเป็นการนับก้าวเดินการดูในเรื่องการนอนหลับ ทางการแพทย์เบื้องต้น และการเข้าถึงบริการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการสั่งอาหารออนไลน์หรือว่าการทำธนาคารหรือการจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆจริงๆแล้วเนี่ยการป้องกันไม่ตกเป็นเหยื่อ ก็ มีส่วนแสกับยุควัยที่เป็น เอ ไอ เพื่อความสะดวกสบายและ มั่นคงอยู่ที่ความคิดของแต่ละครอบครัวที่จะใช้ดูแลผู้สูงวัยของแต่ละบ้านเพราะนั้นเนี่ยให้สงสัยเสมอ เวลามีการติดต่อเข้ามาทางโทรศัพท์ แล้วก็ตรวจสอบแหล่งที่มาใจเย็นๆดู ให้เรียบร้อยอย่าตื่นตระหนก จนคิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดำเนินในยุค เอ ไอ เนี่ยเป็นมิจฉาชีพ เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญเนี่ย บุตรหลานหรือคนที่ดูแลผู้สูงวัย หรือผู้สูงอายุเนี่ยเราต้องพยายามอัปเดตและให้ความรู้ในเรื่องกลโกงใหม่ๆอยู่เสมอ ด้วยน้ำเสียงที่เป็นมิตรไม่ตำหนิหรือไม่ทำให้รู้สึกอับอายหรือรู้สึกผิด ดูแลเรื่องความปลอดภัยบนโซเชียลมีเดียให้รัดกุม ติดตั้งอุปกรณ์แอปพลิเคชันป้องกันไวรัส และก็อย่าไปเปิดเผยข้อมูลย้ำเตือนเลยนะครับว่าส่วนบุคคลไม่ว่าเลขบัตรประชาชนเลขบัญชีธนาคารหรือ โอ ที พี ที่ติดต่อผ่านโทรศัพท์ให้ใคร อันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นที่ผมเข้าใจว่า เราควรที่จะเสริมความรู้ให้กับผู้สูงวัยหรือคนแก่ที่เรา ดูแลอยู่หรือแม้กระทั่งตัวเอง